ในมหาสมุทรของพวกเรานั้น มีสิ่งมีชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็เป็นจำพวกที่มีความอันตรายและน่าสะพรึงกลัว ในวันนี้ Animal World ก็เลยอยากจะขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปยังทะเลเมื่อ สิบสาม ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่มีสัตว์นักล่าแห่งท้องทะเล ที่ถูกขนานนามว่าโหดไม่แพ้ฉลามยักษ์อย่างเมกาโลดอนเลยทีเดียว เจ้าตัวนั้นนั่นก็คือ LIVYATAN MELVILLEI สุดยอดวาฬนักล่าแห่งทะเลเปรู สำหรับ LIVYATAN MELVILLEI นั้น พวกมันเป็นญาติของวาฬสเปิร์มในปัจจุบัน แต่มีความโหดกว่ามาก มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นของยุคไมโอซีน เมื่อประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านปีก่อน มีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลเปรู และทางตะวันออกเฉียงใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก มีความยาวลำตัวประมาณ สิบสามถึงสิบหก เมตร มีน้ำหนักตัวราวๆ หกสิบสอง ตัน กะโหลกศีรษะยาวประมาณ สาม เมตร มีฟันขนาดใหญ่ยาวถึง หนึ่ง ฟุต และมีแรงกัดที่มหาศาลมาก ซากตัวอย่างแรกของ LIVYATAN นั้น ถูกค้นพบในปี สองพันแปด ที่ประเทศเปรู โดยประกอบไปด้วยส่วนกะโหลกศีรษะ ฟัน และกรามล่าง หลังจากค้นพบครั้งแรกก็มีการค้นพบฟันของพวกมันอีกหลายแห่งทั่วซีกโลกใต้ LIVYATAN นั้นมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับวาฬสเปิร์มในปัจจุบันนั่นก็คือ แอ่งที่อยู่บนกะโหลกศีรษะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอวัยวะอสุจิ มีไว้สำหรับการหาตำแหน่ง สะท้อนเสียง และการชนกับสิ่งมีชีวิตอื่น ถึงแม้พวกมันจะมีรูปร่างคล้ายกับวาฬสเปิร์ม แต่พวกมันก็มีรูปแบบการล่าคล้ายกับวาฬเพชฌฆาตมากกว่าวาฬสเปิร์มในปัจจุบัน ที่อาหารของพวกมันนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง แต่สำหรับ LIVYATAN นั้น พวกมันชอบล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่เช่นวาฬบาลี และฉลาม หรือสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ที่อาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำ สำหรับสาเหตุการสูญพันธุ์ของ LIVYATAN นั้น อาจจะเกิดจากความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้นในน้ำ ช่วงต้นของยุคไพโอซีน ทำให้อาหารของพวกมันนั้นลดลง และอีกปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การสูญพันธุ์นั่นก็คือ การเพิ่มขึ้นของประชากรวาฬเพชฌฆาต ที่ทำให้LIVYATAN นั้นต้องแข่งขันแย่งชิงอาหารกับพวกมัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับสัตว์ทะเลที่มีน้ำหนักมากกว่า หกสิบสอง ตันตัวนี้ และทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปในที่สุด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ LIVYATAN MELVILLEI หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ